พี่ใหญ่ ถ้าเราต้องคำสาปนั่นเข้าพวกเราจะเป็นอะไรไหม
หมายถึงเจ้าเหรอ
หมายถึงพวกเรานี่ละเอาพี่รองก่อนดีกว่า
ทำไมต้องฆ่าก่อนล่ะ
มันแน่นอนอยู่แล้วเขาผิวพรรณดีก็ต้องเป็นกระต่าย
กระต่ายเหรอเฮ้ย ท่านว่าข้าเหมือนกับกระต่ายแบบนี้เนี่ยนะ
พี่ใหญ่ลองนึกซินึกภาพกระต่ายถือร่มอะตลกมากเลย <laughs>
เจ้าหยุดขำเลย พี่ใหญ่
เหรอ
ท่านว่าข้าเหมือนกับกระต่าย แล้วท่านล่ะจะเป็นอะไรท่านผิวเข้มมีน้ำมีนวลข้าว่าท่านหากเป็นสัตว์ก็คงจะเป็นราชาแห่งป่า
เอ๊ะ
มันก็แน่นอนอยู่แล้วสิข้าตัวใหญ่และสูงถ้าจะเป็นสัตว์มันก็ต้องเป็นสัตว์ที่น่ากลัวที่สุดนะเป็นราชาแห่งป่าข้าจะคำราม
ท่านตอนคำรามเหรอพี่ใหญ่ราชาแห่งป่าที่ว่าไม่ใช่เสือนะ
<laughs>
แล้วคืออะไร
อ๋อเขารู้แล้วหมีควายแน่นอนอ่ะพี่ใหญ่ดูเหมือนหมีควายที่สุดเลย
น้องสามถ้าไม่รู้ก็เงียบไปก่อนดีกว่า ข้าไม่ได้หมายถึงหมีควายหรอกนะ
แล้วอะไรอ่ะ ตัวเหม็นเหรอแต่พี่ใหญ่ไม่ชอบตดนะ
คนที่ชอบตดน่ะก็คือเจ้านะสิ
นี่วนมาอีกแล้ว
ไม่รู้เจ้าเคยได้ยินไหมมีคำโบราณเขาว่าเมื่อนักล่าพูด
ยุบหนอพองหนอ
หนึ่งคือหมูป่าสองคือหมีสามก็คือเสือ
เจ้ารองว่าไงนะ
หมูป่าแกร่งสุดท่านผิวคล้ำตัวใหญ่อาวุธก็ทำอะไรไม่ได้ต้องเป็นหมูป่าแน่
นี่แกพูดว่าอะไรพูดอีกทีสิ
ฮะ พี่ใหญ่ลูกผู้ชายคุยกันด้วยเหตุผลสิที่ข้าพูดหมายถึงน้องสามน่ะ
น้องสามมาเป็นหมูก็ถูกแล้ว
เหรอ ไม่จริงอ่ะ ขนาดคุณชายเหลยกับแม่นางจียังเป็นม้าขาวกับอินทรีเลยพวกท่านคิดว่าข้าจะเป็นอะไรล่ะ
หมาป่า
หมาป่า
คนบ้ากาม
คนบ้ากามตัวอ้วนน่าเกลียด
เพอเจอร์
ทำไมว่าใครว่าใคร
เออ โอ้ไม่ใช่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 ก็ได้ก็ได้หมาป่าก็ได้คนบ้ากามก็ได้
ยอมแล้วใช่ไหม อ๋อ โอ้พวกเจ้าได้ยินไหมมีคนตะโกนนี่
อ๋อ เออ
ไปดูเร็ว
เออ
เฮ้ยจะไปไหนแล้ว ล้อมไว้
<laughs> จนมุม <laughs> นี่พวกเจ้าตอนที่เรามาปีก่อนที่นี่ยังร้างอยู่เลยนี่ ทำไมนะตอนนี้อยู่ดีๆก็ถึงมีสาวสวยอย่างเจ้าได้
เจ้าไม่ต้องกลัวหรอกนะพวกข้าน่ะไม่ใช่คนดี
<laughs> แม่นางรู้ไหมว่าพวกเราทำอะไรอยู่
พวกเราน่ะคอยจับผู้คนอยู่
ถูกต้อง
จับผู้คนเหรอ
เฮ้ยกินหนีเหรอเนี่ยเฮ้ย
นี่นะฮะ
นี่สมน้ำหน้าเอาคุมไว้
เร็วเข้า
ได้แค่
เร็วเข้าสิ
เร็วเร็วเร็ว
หยุดนะ
ฮะ
พวกเจ้าทำอะไรกันน่ะกล้าลักพาตัวผู้หญิงกลางวันแสกๆได้ยังไงกันฮะนี่พวกเจ้าไม่เคารพกฎหมายกันเลยใช่ไหม
โห
เฮ้ยนึกว่าเป็น
ย
เอ๊ะ
ตำรวจหรือไง
อะไรอีกไอ้บ้านี่โผล่มาจากไหนอีกวันเนี่ยมายุ่งอะไรด้วยฮะ
นั่นน่ะสิ ใช่ใช่ใช่
เฮ้อข้าเพียงยืนหยัดเพื่อความยุติธรรมเท่านั้น
เราไม่ต้องสนใจมันหรอกรีบจัดการเลยเดี๋ยวยังจะต้องส่งผู้หญิง
ยังไม่
งั้น
ไปอีกนะ
สลด
ลุย
ไอ้บุกเลย
เอ้ยเย้ไง
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ย
ถ้าข้าเจอพวกเจ้าอีกทีรับรองว่าเป็นปุ๋ยอยู่ที่นี่แน่แน่ยี่ยะ
โอ้ยเจ็บตัวไปหมดแล้วโอ้ยหนีไปไปไปเร็วเร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยหนีเหอะ ไปเร็ว
ไปไปไป
เฮ้ย
พอได้แล้วน่าเลิกแอคท่าได้แล้วไปปล่อยตัวผู้หญิงก่อนเรามีงานต้องทำนะ
พี่ใหญ่ยังไม่มาขออีกนิดละเกิน
ฮะ นี่
เออ มาแล้ว
พี่ใหญ่ ราชาปีศาจนั่นคงเริ่มจับคนอีกแล้ว
ดูเหมือนการช่วยคนจะไม่ใช่การแก้ปัญหาแบบถาวร เราต้องทำลายนรกร่ำไห้ จบปัญหานี้ไปให้หมดซะ ปล่อยนางแล้ว
อืม
เออ
แม่นาง แม่นางตื่นเร็ว แม่นาง นี่
เออนี่ก็ขัดจังหวะจังเลย
ข้าขอถามชื่อเจ้าได้ไหม
ข้าน้อยชื่อเสี่ยวหานเจ้าค่ะ
เออ
เอ๊ะ
ไม่กล้าสบตา
ทำไมเขาไม่เข้ามาล่ะ หรือว่าเขารังเกียจที่ข้ายากจน
อ๋อ ไม่ใช่หรอกเขาน่าฝังใจเรื่องสมัยยังวัยรุ่นปกติเขาก็ชอบทำตัวเป็นปริศนาอยู่แล้วล่ะช่างเขาเถอะนะ
แม่นาง ที่นี่ดูห่างไกลนักดูจะไม่สะดวกไม่ปลอดภัยสำหรับเจ้าที่จะอยู่นะจริงสิเจ้ามีญาติหรือเปล่า
ข้าเป็นกำพร้าข้าอยู่กับพี่ชายและพี่สะใภ้ตั้งแต่เด็กแล้ว ต่อมาพวกเขาก็หายตัวไป แล้วก็ไม่กลับมาอีก ข้าเองก็ไม่รู้ว่าจะตามหาพวกเขาได้ที่ไหน
พี่กับพี่สะใภ้เจ้าหายไปเหรอหรือว่าจะเป็น เอ๋
น้องสามเจ้าไป คุยกับพี่ใหญ่ก่อนดีกว่ามั้ง
อ๋อได้เลยได้เลย พี่รองหายากินบ้างนะแกลมบ่อยเลยอ่ะฮะ
เฮ้ย
แปลว่าอาจารย์หวังรู้เรื่องพี่ชายกับพี่สะใภ้ข้าเหรอ
เขาไม่รู้อะไรหรอกอย่าไปฟังเขาพูดเลยนะ
พี่ใหญ่
อ๋อ
นี่ไม่ไปนั่งด้วยกันเหรอ
จะให้ไปทำไม ข้าไม่มีอะไรจะพูด
ข้าจะเอาน้ำชาไปให้พี่ใหญ่ท่านนะ
อ่ะได้สิ นี่เรียกว่าพี่ขุยก็ได้นะ
เออนางมาแล้ว
พี่ขุย
ข้าไม่หิวน้ำ ขอบใจ ยืนทำไมเล่า ไปได้แล้ว
เออ
เรามีงานต้องทำ
อ๋ออ๋ออ๋อครับเออลาก่อนนะเออ
ไปแล้ว